ถึงเวลาปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อให้สิ่งที่ใช่ได้เข้ามา เพราะบางครั้งชีวิตไม่ต้องเพิ่มอะไรเลย แค่ปล่อยในสิ่งที่ถ่วงอยู่ ชีวิตที่เต็มจนไม่มีที่ว่าง บางคนไม่เหนื่อยเพราะต้องวิ่งตามฝัน แต่เหนื่อยเพราะกำลังถือของมากเกินไป เราพยายามจะเป็นทุกอย่างที่โลกต้องการ จนลืมถามตัวเองว่า แล้วเราต้องการอะไรจริง ๆ กันแน่ EP นี้คือการกลับมานั่งคุยกันเงียบๆระหว่างคุณกับตัวคุณเองว่า เรากำลังแบกอะไรไว้โดยไม่รู้ตัวบ้าง บางสิ่งเราไม่ได้เกลียดมัน แต่ถึงเวลาแล้วที่จะวางมันลง
ตอนที่1ของบางชิ้นในชีวิตถึงเวลาวาง ของเก่าที่ไม่ใช้แต่ยังเก็บ ลองนึกถึงลิ้นชักที่เต็มไปด้วยของที่เราไม่เคยใช้เลย มันก็เหมือนใจของเรา เต็มไปด้วยความทรงจำเก่าๆ ความเสียใจ หรือคำพูดที่ยังไม่ได้ให้อภัย ถ้าไม่เคลียร์พื้นที่ในใจ เราจะไม่มีที่ให้สิ่งใหม่ ๆ เข้ามา ได้ ของในบ้านไม่เยอะหรอก แต่ของในใจเรานั่นแหละที่หนักกว่า เพื่อนคนหนึ่งของผมชื่อเจ เขาเคยเป็นคนที่ชอบเก็บทุกอย่าง เสื้อผ้าเก่า จดหมายเก่า ภาพเก่า จนวันหนึ่งเขาเหนื่อย โดยไม่รู้สาเหตุ เลยเริ่มเก็บบ้าน แต่พอทิ้งของไป เขาร้องไห้ เขาพูดประโยคหนึ่งว่า พอทิ้งของเก่า ฉันรู้เลยว่า ฉันไม่ได้ทิ้งของ แต่ทิ้งช่วงชีวิตที่ฉันพยายามฝืนอยู่ บางครั้ง การปล่อยไม่ใช่การแพ้ แต่คือการยอมรับว่าเราไม่ต้องปกทุกอย่างไปกับอนาคต
ตอนที่2ความสัมพันธ์บางอย่างไม่ต้องจบด้วยคำว่าเสียใจ คนบางคนเข้ามาแค่บทหนึ่ง ไม่ใช่ทั้งเรื่อง เราเจอคนมากมายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทุกอย่างของเรา แต่วันนี้เราไม่จำเป็นต้องมีเขาอยู่ในทุกวันอีกแล้ว การปล่อยคนออกจากใจไม่ได้แปลว่าเกลียด มันคือการยอมรับว่าหน้าที่ของเขาในชีวิตเราจบลงแล้วทำไมเราถึงไม่กล้าวาง เพราะเรากลัวความว่าง เรากลัวว่าไม่มีเขาแล้วชีวิตจะไม่มีความหมาย แต่จริงๆ แล้ว ความว่างคือพื้นที่ที่ชีวิตจะเริ่มใส่สิ่งใหม่ให้เรา ลองไม่จับอะไรเลย แล้วจะรู้ว่าเมื่อเรายังมีที่ว่างสำหรับสิ่งที่ดีกว่า ผมเคยเจอคนหนึ่งที่เพิ่งออกจากความสัมพันธ์10 ปี เธอพูดว่า ฉันไม่รู้จะเป็นใครถ้าไม่มีเขา ผมบอกว่า แล้วลองเป็นตัวเองที่ไม่มีใครดูหน่อยไหม วันนี้เธอเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ ที่มีรูปถ่ายลูกค้ายิ้มเต็มผนัง เธอบอกว่า ฉันไม่เสียเขาไป ฉันแค่ได้ตัวเองกลับมา
ตอนที่ 3 งานบางอย่างไม่ได้แย่ แต่อาจไม่ใช่ทางของเรา เราไม่ได้กลัวเหนื่อย แค่กลัวเสียเวลา หลายคนทำงานที่ไม่รัก เพราะกลัวเริ่มใหม่ เราบอกตัวเองว่า อดทนอีกนิด เดี๋ยวมันดีขึ้น แต่ถ้าอดทนจนลืมว่าทำไปเพื่ออะไร มันจะไม่เหลือความหมายเลย การฝืนอยู่ไม่ได้เรียกว่าเข้มแข็ง มันเรียกว่าไม่ซื่อสัตย์กับหัวใจ เรื่องจริงจากชีวิต ผมเคยทำงานที่มั่นคง เงินดี แต่ทุกเช้ารู้สึกอยากหนี จนวันหนึ่ง ผมถามตัวเองว่า ถ้าอีก5 ปีข้างหน้า ทุกอย่างเหมือนวันนี้ ผมยังอยากอยู่ตรงนี้ไหมคำตอบคือ ไม่ วันนั้นผมเริ่มต้นใหม่ ทั้งที่ไม่มีอะไรแน่นอนเลย วันนี้ผมยังไม่รวย แต่มีอิสระ และมีความหมาย และที่สำคัญคือ ผมไม่ต้องฝืนยิ้มทุกเช้าอีกต่อไป
ตอนที่ 4 ปล่อยความคาดหวัง แล้วคุณจะได้อิสรภาพ เราทุกคนอยากให้คนเข้าใจ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจเรา อย่าพยายามอธิบายตัวเองให้ทุกคนพอใจ เพราะบางคนไม่ได้อยู่เพื่อเข้าใจเรา แต่อยู่เพื่อสอนให้เราเข้าใจตัวเอง เมื่อคุณหยุดพยายามทำให้ทุกคนชอบ คุณจะเริ่มชอบตัวเองมากขึ้น เรียนรู้ที่จะภูมิใจเงียบๆ แม้ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่ต้องรอใครเห็นค่า เพราะคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาคนอื่น ลองถามตัวเองว่า ถ้าไม่มีใครชมเลย เราจะยังทำสิ่งนี้อยู่ไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่ นั่นคือสิ่งที่ควรทำต่อ
ตอนที่ 5 ปล่อยอดีตเพื่อให้ปัจจุบันได้เติบโต อดีตไม่ได้มีไว้ให้ลืม แต่อย่าให้มันเป็นบ้านถาวร คุณจะอยู่ไม่ได้ในปัจจุบัน ถ้ายังเอาแต่เดินย้อนกลับไปเปิดประตูเก่า ความทรงจำดีๆเก็บไว้ได้ แต่ห้ามเอามันมาขวางความสุขตอนนี้ เรื่องจริงเล็กๆ ผมเคยเปิดบันทึกเก่าๆที่เคยเขียนตอนล้มเหลว แล้วผมยิ้ม เพราะสิ่งที่ผมเคยกลัวมันกลายเป็นเรื่องเล็ก ตอนนั้นผมเข้าใจเลยว่า ความเจ็บในวันนั้น คือเหตุผลที่วันนี้ ผมยืนได้โดยไม่สั่น
ตอนที่ 6 ปล่อยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ บางอย่างไม่ได้ต้องจัดการ แค่ต้องปล่อยให้มันเป็น เมื่อเราไม่พยายามบังคับทุกอย่างให้ตรงใจ เราจะเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ได้พัง มันแค่เปลี่ยนรูปแบบการเติบโต ฝนตกก็ให้มันตก แดดออกก็ขอบคุณ สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนใจเราแทน
ตอนที่ 7 ปล่อย เพื่อให้ใจเบาพอจะบินได้อีกครั้ง ลองหลับตาแล้วหายใจลึกๆ ลองนึกถึงสิ่งหนึ่งที่คุณรู้ว่าถึงเวลาวางมันลงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคน ความฝันเก่า ความคาดหวังที่กดดันตัวเอง หรือความกลัวในใจ ถ้าวันนี้คุณกล้าปล่อย คุณก็กล้าเริ่มใหม่ได้อีกครั้ง Start small เริ่มต้นเล็กๆ ด้วยหัวใจที่เบา เพราะชีวิตที่มีค่าที่สุด คือชีวิตที่ไม่แบกเกินจำเป็น